คือภูงามแห่งความดีที่เที่ยงแท้ มิผันแปรแผ่ปกพสกสยาม คือฟ้าคุ้ม ประคองใจไทยทุกนาม ทั่วเขตคามจงรักประจักษ์ใจ สืบวิถีพัฒนาสร้างอาชีพ ดุจประทีปส่องพิสิทธิ์ชีวิตใหม่ เพราะสร้างคนคือทางที่สร้างไทย เป็นหลักชัยธำรงศักดิ์นาครา โรงเรียนบ้านหนองแคนโนนงามโชคชัย สถานศึกษาขนาดเล็กที่ยิ่งใหญ่ ด้วยพลังแห่งภูมิปัญญา สู่การพัฒนาอาชีพตามแนวพระราชดำริ โครงการส่งเสริมอาชีพตามรอยพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภายใต้การนำของผู้อำนวยการกัญญารัตน์ สืบศรี โรงเรียนบ้านหนองแคนโนนงามโชคชัยได้จัดการศึกษาที่เน้น การเรียนรู้เชิงบูรณาการ โดยผสมผสานสาระวิชากับทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะสังคมผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการส่งเสริมอาชีพตามรอยพระราชดำริ ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนได้จัดจำหน่ายในร้านภูฟ้าทุกสาขา และสร้างรายได้เสริมให้ผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้กระบวนการผลิตครบวงจร ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง ทั้งด้านการออกแบบ การผลิต การตลาด การจัดการเงิน ผ่านระบบบัญชีรายรับรายจ่ายนักเรียนและสหกรณ์นักเรียน ซึ่งมีการปันผลอย่างเป็นรูปธรรม โครงการทายาทหม่อนไหม เพื่อถ่ายทอดความรู้และทักษะการเลี้ยงไหม การสาวไหม และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าไหม โครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ OTOP เพื่อเด็กและเยาวชน สนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการคิดออกแบบและผลิตสินค้าท้องถิ่น กิจกรรมชุมนุมเพื่อพัฒนาอาชีพ การย้อมผ้าไหมด้วยวัสดุธรรมชาติจากเปลือกไม้ดอกไม้ใบไม้ในท้องถิ่น การประดิษฐ์พิมพ์ปักสูตรกิ๊บติดผมที่คาดผมจากเศษผ้าไหม การผลิตอาหารพื้นถิ่น เช่น ขนมผำกรอบวุ้นไข่ผำ ซึ่งใช้วัตถุดิบท้องถิ่น ลดต้นทุน เพิ่มมูลค่า ผลิตภัณฑ์หลากหลายของโรงเรียน เช่น พิมพ์ปักสูตรผ้าไหม กิ๊บผ้าไหม วุ้นไข่ผำ ขนมผำกรอบ ได้รับความสนใจและจำหน่ายผ่านร้านภูฟ้าทุกสาขา เป็นความภาคภูมิใจที่แสดงถึงการเชื่อมโยงอาชีพกับตลาดจริง ผู้เรียนมีรายได้เสริมระหว่างเรียน บางคนมีรายได้สะสมจากการขายผลิตภัณฑ์ และนำไปใช้จ่ายเพื่อช่วยครอบครัว หรือลงทุนต่อยอด ผู้เรียนมีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สอดรับกับสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 โดยเฉพาะทักษะการคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้แก่ ได้รับคัดเลือกผลิตภัณฑ์เข้าจำหน่าย ณ ร้านภูฟ้าทุกสาขา ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้าโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ OTOP ได้รับ Award Best Practice การปฏิบัติที่ดี การประชุมวิชาการระดับชาติต่อนานาชาติ Global Citizen Leadership และงานบริหารสัมพันธ์ ประจำปี 2568 รางวัลชนะเลิศ รูปแบบการบริหารสถานศึกษาขนาดเล็กสู่ศตวรรษที่ 21 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศโครงงานอาชีพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมชุมชน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศอาหารคาวหวานเชิงธุรกิจ อวอร์ดเหรียญทองการแปรรูปอาหาร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ขนาดจำนวนนักเรียน 1-60 คน แม้จะเป็นโรงเรียนเล็ก แต่หัวใจของการศึกษาไม่เคยเล็กตาม โรงเรียนบ้านหนองแคนโนนงามโชคชัย ได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยวิสัยทัศน์การบริหารจัดการที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การมีส่วนร่วมของชุมชน และการน้อมนำพระราชดำริมาใช้จริง สามารถสร้างโมเดล โรงเรียนแห่งการเรียนรู้เพื่อทักษะชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เพราะการสร้างคนคือการสร้างชาติ โรงเรียนบ้านหนองแคนโนนงามโชคชัย จะยังคงมุ่งมั่นผลิตเยาวชนให้เรียนดี มีความสุข มีอาชีพ มีอนาคต และเป็นกำลังสำคัญของชาติไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน
Audio Jungle.